บอกแล้วข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะตอนนี้เรื่องที่ประเด็นที่ผมจําเป็นที่ต้องมาทวงถามและถามกับทางกรรมธิการไปก็คือในเรื่องของเงินที่จะมาช่วยเหลือชาวนาครับชาวนาบ้านผมและผมเชื่อว่าชาวนาทั้งประเทศครับตั้งคําถามว่าราคาเข้าเปลือกที่มันตกต่ําอยู่ในขณะนี้เนี่ยงบกลางตรงส่วนนี้ในปีหน้านะครับจะสามารถที่จะเอามาช่วยเหลือเยียวยา หรือว่าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้หรือไม่เมื่อสมัยรัฐบาลที่แล้วครับเรามีโครงการประกันรายได้ซึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็จะได้รับเงินส่วนต่างถ้าหากว่ากรณีที่ราคาเข้าเปลือกนะครับมันตกต่ากว่าจากราคากลางปีนี้ไม่มีครับความหวังเพียงอย่างเดียวของเขาก็คือเรื่องของเงินช่วยเหลือไร่ละ1,000บาทซึ่งในปีห .8 นะครับยังค้างอยู่ตั้งแต่นาปังนะครับแล้วก็มานาปีเนี่ยก็ยังไม่ได้จ่าย ในปีหน้าเมื่อผมเห็นตัวเลขตรงนี้แล้ว99,000ล้านเนี่ยตีกลมๆประมาณเกือบแสนล้านเนี่ยนะครับเงินตรงส่วนนี้ต้องถามทางกรรมธิการครับว่าได้มีการพูดคุยกันหรือไม่ว่าถ้าในปีหน้าราคาผลผลิตทางการเกษตรถ้าหากว่ามันยังไม่ดีขึ้นเนี่ยเงินงบกลางตรงนี้เงินสำรองกรณีฉุกเฉินหรือจําเป็นตรงนี้เนี่ยจะมีสิทธิ ที่จะไปถึงชวาวนาที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชวาวนาจากเงินจากงบกลางตรงนี้ได้หรือไม่ท่านประธานที่เคารพครับผมกรวีปิษนานสกุลสมาชิกสภาผูรร้แทนราษฎรจากจังหวัดลังทองพักภูมิใจไทยครับขออนุญาตท่านประธานนะครับได้อภิปรายในส่วนของมาตราที่6กนะครับก็คืองบประมาณรายจ่ายงบกลางครับซึ่งได้รับการพิจารณาจัดสรรเรื่องหมดเนี่ย 6 3ส0 0ามกว่าล้านซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะครับประเด็นคําถามเพื่อประหยัดเวลาของสภานะครับอยากจะถามไปยังท่านทางกรรมธิการได้กรุณาตอบคําถามใน2ประเด็นหลักๆครับคือผมไปดูในส่วนของงบกลางเนี่ยได้รับการจัดสรรเพิ่มขึ้นมาถึง1,000ล้านบาทในไส้ในเนี่ยไปเพิ่มในหมวดเดียวเลยครับก็คือเรื่องของเงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจําเป็นซึ่ง ได้รับการจัดสรรไปทั้งหมดถึง9 9 0 0 0ล้านบาทเกือบแสนล้านครับท่านประธานดูตัวเลขตรงนี้ผมไม่ได้ติดใจนะครับแล้วก็รู้ว่ารัฐบาลเองเนี่ยมีความจําเป็นที่ต้องใช้งบกลางเนี่ยเอาไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเหตุการณ์ความไม่สงบก็ได้งบกลางนี่แหละครับไปช่วยบ้านผมน้ําท่วมฝนแล้งก็ได้งบกลางนี่แหละครับ ที่ไปช่วยพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นไม่ได้ติดไม่ได้ติดใจในเรื่องของการที่จะมีเงินงบประมาณที่ไปลงในงบกลางดยเฉพาะย,ายิ่งเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจําเป็นแต่ก็ต้องอดตั้งข้อสังเกตให้ท่านประธานนะครับว่าจํานวนเงินตัวเลขตรงนี้เนี่ยที่ได้รับการจัดสรรไปเนี่ยมันมากเหลือเกินแถมยังได้รับเพิ่มไปอีก1,000ล้านบาทไประเด็นแรกที่อยากจะถามตรงนี้ครับตัวเลข1000พันล้านบาทที่ไปเพิ่มในเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจําเป็นเนี่ยฐานคิด มันมาจากไหนหรือครับทาไมถึงต้องไปเพิ่มหนึ่งพันล้านบาททําไมไม่เพิ่มให้มันมากกว่านี้หรือทําไมไม่ไปเพิ่มให้มันน้อยกว่านี้เรามีตัวเลขเรามีสมมุติฐานตัวไหนที่ไปบอกว่าจํานวนเงินหนึ่งพันล้านบาทที่ไปเติมเนี่ยน่าจะเพียงพอต่อกรรมช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนอันนั้นเป็นประการแรกครับประการที่สองครับงบกลางเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้อภิรปรายกันมาแล้วก็ตั้งคําถามเพราะมันเป็นความหวังของพี่น้องประชาชนจริงๆในกรณีที่ หน่วยงานกรมกรองต่างๆกระทรวงต่างๆไม่ได้ตั้งงบไว้และมีความจําเป็นก็จะมาใช้เงินของงบกลางนี่แหละครับตอนนี้เรื่องที่ประเด็นที่ผมจําเป็นที่ต้องมาทวงถามและถามกับทางกรรมธิการไปก็คือในเรื่องของเงินที่จะมาช่วยเหลือชาวนาครับชาวนาบ้านผมและผมเชื่อว่าชาวนาทั้งประเทศครับตั้งคําถามว่าราคาข้าวเปลือกที่มันตกต่ําอยู่ในขณะนี้เนี่ยงบกลางตรงส่วนนี้ ในปีหน้านะครับจะสามารถที่จะเอามาช่วยเหลือเยียวยาหรือว่าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องกเกษตรกรได้หรือไม่เมื่อสมัยรัฐบาลที่แล้วครับรเรามีโครงการประกันรายได้ซึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็จะได้รับเงินส่วนต่างถ้าหากว่ากรณีที่ราคาเข้าเปลือกนะครับมันตกต่ํากว่าจาราคากลางปีนี้ไม่มีครับความหวังเพียงอย่างเดียวของเขาก็คือเรื่องของเงินช่วยเหลือไร่ละ1,000บาทซึ่งในปี6 8นะครับ ยังค้างอยู่ตั้งแต่นาปังนะครับแล้วก็มานาปีเนี่ยก็ยังไม่ได้จ่ายในปีหน้าเมื่อผมเห็นตัวเลขตรงนี้แล้ว9ก0 0 0 0ล้านเนี่ยตีกลมๆประมาณเกือบแสนล้านเนี่ยนะครับเงินตรงส่วนนี้ต้องถามทางกรรมธิการครับว่าได้มีการพูดคุยกันหรือไม่ว่าถ้าในปีหน้าราคาผลผลิตทางการเกษตรถ้าหากว่ามันยังไม่ดีขึ้นเนี่ยเงินงบกลางตรงนี้เงินสำรองกรณีฉุกเฉินหรือจําเป็นตรงนี้เนี่ยจะมีสิทธิ์ ที่จะไปถึงชาวนาที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาจากเงินจากงบกลางตรงนี้ได้หรือไม่และประเด็นสุดท้ายครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งกับเพื่อนสมาชิกท่านสสกุลจากสุรินนะครับท่านก็ได้ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ถามไปถึงการใช้จ่ายเงินในรอบที่ผ่านมาปีหน้าถ้าหากว่ารัฐบาลเราได้มีบทเรียนในการรับมือกับภาวะฉุกเฉินต่างๆซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าก็อยากที่จะให้รัฐบาลน,นะครับ ได้ลองไปดูในการจัดสรรเงินงบประมาณตรงนี้เนี่ยเอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนก็กาบขอบคุณท่านประธานครับ